มีเธอ
มีเธอดูท่าจะชอบแก้วมาก เซ็ตแก้วแปรงสีฟันยาสีฟันมาเลย
จริงๆ
ไม่เนี่ยมีเธอพยายามจะขายแปรงสีฟันให้นะครับอันนี้เป็นแปรงสีฟันสำหรับเด็กเนาะอายุ
ค่ะ จริง
0.5 เดือนจนอายุ 5 เดือนจนถึง 3 ปี 0.5 เนาะ
น่ารักมากเลย
แล้วตอนนี้เขามี flash sale อยู่นะคะสำหรับตะกร้า158
เท่าไหร่
บาทได้แปรงสีฟันแก้วน้ำแล้วก็ยาสีฟันไปเลยค่ะพี่พีท ครบเซตเลย
อ๋อได้แก้วน้ำไปด้วย
ใช่ค่ะ
159 158
ใช่
แก้วนี้ราคา99 บาทนะ
ไม่แล้วนี่มันกันนี่
แล้วแก้วน่ารัก
เราได้ไปเลยกันลื่นกันลื่น
ด้วยนะ นี่มันเป็นกันลื่นด้วยนะคะตัวแก้วอ่ะ
ใช่
เห็นปะ แล้วอย่างเงี้ยคือมันตกได้มันไม่แตกเห็นปะ
ขึ้นฮอตละมาเลยแม่
ไม่คือเอา
มีคนบอกว่าอนาคตมีเธอคือหมอฟัน
เถอกินอะกิน
มีเธอแปรงฟันไหมคะไหนยิ้มหวานสิคะมีฟันกี่ซี่
เดี๋ยวนะเราควรแปรงฟันเด็กน้อยตั้งแต่กี่ขวบครับ
เริ่มมีซี่แรกก็แปรงได้แล้ว
ใช่อันนี้
แล้วเด็กมีฟันซี่แรกกี่ขวบครับ
เดือน
6 เดือน 5 เดือนแล้วแต่ค่ะ
ไหนโชว์ฟันซิโชว์ฟัน
มีเธอค่ะ
เอา
มีเธอยิ้มหวาน
มีเธอ ยิ้มหวานก่อนยิ้ม
ไหนโชว์ฟันซิว่าเรามีฟันแล้ว
มีเธอ ยิ้มหวาน
แปรงได้แล้วนะคะ มีเธอก็แปรงฟันได้แล้ว
อุ้ย
แล้วก็
ใช่ค่ะ
อุ้ย
ยาสีฟันของโมบี้เขาจะแปรงได้ตั้งแต่6 เดือนขึ้นไปเลยค่ะพี่พีทตัวนี้สำหรับเด็กทารกจริงๆ
ใช่ค่ะแล้วขนแปรงเขานุ่มมากไม่บาดเหงือกน้องแน่นอนนะคะ
ปลอดภัย
ยิ้มหวานก่อน
ชอบไหม ชอบไหมอุ้ย
แต่ถ้าใครแบบว่ากำลังท้องแล้วอยากนี่อันนี้เอาไว้แปรงแบบพวกนมที่อยู่ตามลิ้นใช้ตัวแปรงนมด้านในแปรงลิ้นนี่ได้เลย
อืม
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ไม่สนใจอะไรวะ
พี่บุ๋มเก่งอ่ะเขาบอกว่าพี่บุ๋มเก่งเอ้ยโอ้โหโดโลใช่โล
เขากำลังดูว่ามี
นี่อะไรคะ
เอ้ยยิ้มได้
ยึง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 
ตุ๊กตาละยิ้ม
ยึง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 
เพื่อนๆคะตอนนี้เซ็ตแปรงสีฟัน
ฮอตแล้วเหรอครับ
ที่ได้แก้วขึ้นฮอตแล้วนะคะแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วย158 บาทนะคะอันนี้คุ้มมาก
คือจริงๆวันนี้ราคาที่มาในไลฟ์เนี่ยถูกมาก
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ถูกกว่างาน BBB ที่จัดที่เมืองทองธานีที่เพิ่งจะจบไปเมื่อวันอาทิตย์นี้
อ่
ถูกกว่างาน
ค่ะ
า
แฟร์ที่จัดที่เมืองทองอีกนะครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใครซื้ออะไรไม่ทันมาซื้อวันนี้ได้นะวันนี้ราคาดีจริงๆครับแล้วถ้าใคร
ฟังนี้สิมันจะได้ยินนี่ทางนี้
F สูงสุดเดี๋ยวมีเธอจะไปด้วยนะครับ มีเธอ
ตอนแรกเขาจะให้ล่มไปแต่ตอนนี้คือมีเรื่องต้องไปด้วยแล้วใช่ไหม
เราจะให้มีเธอไปเลย
ใช่แล้วเดี๋ยวค่อยอีก3
คะ
ปีค่อยมาคืนนะครับ อะไรอ่ะจับหน้าไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้
ไม่มีใครอยากให้จับหน้าค่ะพีทอ่ะมีเธอจับหน้าพีทสิอ่ะ
ไม่ป้าปุ๋มอย่ามาชี้นำหลานแบบนี้
มีเธอกำลังเลือกซื้อว่าอะไรดี
นี่ พี่จะสุกเด็กไปแล้วว่ะพี่ตั้งสติ
ตัวนิ่มตัวนิ่มมาก
มีเธอจับทิชชู่เปียก มีเธอชอบ
พี่พีชจะหลงพี่พีชจะหลงแล้วนะ
ไม่จะบอกว่าจริงๆอะครับ ราคาที่มาจัดให้วันนี้ราคาดีมาก ซึ่งดีกว่างานแฟร์ที่จัดที่เมืองทองล่าสุดอีกนะครับใครมี่เด็กหรือตอนนี้กำลังเลี้ยงเด็กอยู่หรือใครเพิ่งตั้งท้องซื้อไปตุนได้นะ
ใช
วันนี้ราคาดีมากจริงๆครับ
ตอนนี้นะคะ
คือญาติพี่น้องเพื่อนๆคนไหนที่แบบท้องอยู่ใกล้คลอดก็สามารถจัดเซตไปฝาก
เดี๋ยวบล็อกคิวก่อนนะ
ใช
ได้
คะเดี๋ยวขออนุญาตบล็อกคิวนะคะบอกว่าซื้อแล้วแต่ไม่มีน้องเขาไม่มีมดลูกบล็อก
่ เออ
เดี๋ยวนะเรา
เพื่อนๆคะแพ็คขนาดนี้คือ199 บาทเลยค่ะพี่พี
เดี๋ยวนะตอนนี้สินค้าอะไรที่ฮอตครับ หรือสินค้าอะไรยังไม่ได้ขึ้นเดี๋ยวจะวนให้เลย
ตอนนี้ทิชชู่เปียกฮอตมากค่ะอันนี้ 199 บาทเท่านั้นจาก
99 บาทเพราะว่า
ตกห่อละ
ผ้า
416
24 ค่ะพี่พี
แห้งคืออะไร
ใช่ค่ะ
อะไรจะคล้ายๆทิชชู่
ได้วิปเนี่ย
ใช่แต่ว่าอันนี้จะเป็นในรูปแบบผ้า
ฮะเขาบอกว่าผ้าแห้งดีมากมันมีตัวอย่างตรงไหนผ้าแห้ง
ใช่ แกะได้เลยค่ะ
อ๋อเหรอ นี่พี่พีผ้าแห้ง
อันนี้ทิชชู่เปียกลูก
มีผ้าแห้งปะ
อ๋อ
จะบอกว่าเรามีทิชชู่แบบแห้งด้วย คือหมายความว่าขายแบบแห้งหรือว่าเอามาให้ดูตัวอย่างแบบที่ไม่เปียกครับ
อ๋อนี่
อ๋อมีเธอหยิบเมื่อกี้ผ้าแห้ง
อ๋
ผ้า
มีเธอหยิบ
อ่
แห้ง
อ
า
นี่เนื้อเขาเป็นอย่างนี้
อันนี้เป็นผ้าแห้งอเนกประสงค์
อ๋อ
ผลิตจากฝ้ายธรรมชาติ 100% นะครับ เดี๋ยว
วิดีอ่ะจับดิ วิผ้าแห้งดีอ่ะเราใช้เองก็ได้เวลาเช็ดนู่นเช็ดนี่
อ๋อ เออดีมาก คล้ายๆ
คือ
อ่ะ
มันคือเนื้อแบบทิชชู่แต่ว่า
ใช่
ตะกร้าที่เท่าไหร่นะคะ
มันไม่เปียกครับ มันมีเนื้อเหมือนทิชชู่เปียกนะ
ตะกร้าไหน
สั่งผ้าทางทิชชู่เปียกไปเช็ดตัวแมวเหรอครับ
มีคนบอกเออสั่งทิชชู่แบบไปเช็ดตัวแมว
ได้ เดี๋ยวมีแมวมาตัวอย่างก็ได้แม่ถ้าแม่จะเอาอ่ะ
เจอแล้วค่ะ33
วางไว้อย่างนี้แหละค่ะ เดี๋ยวไปอุ้มเขาเขาไม่ชอบนี่
วันนี้นะคะสำหรับผ้าเช็ดนะคะผ้าแห้งแบบนี้
ไม่ชอบให้อุ้มเดี๋ยวนี้ไม่ชอบให้แตะตัวตั้งแต่
อเนกประสงค์เนาะ
174 บาทจาก 232
เช่น เลอะอย่างนี้เราก็เช็ดอย่างนี้ได้เลยถูกไหม
ถูกต้อง
ใช่
เนี่ยสมมติว่าเปียกน้ำลาย อยากทิ้งทันทีไม่ได้อยากแบบว่าอยากแบบเอ้ยลืมเอาผ้าอ้อมมาแต่ว่ามีตัวนี้พกไว้ในกระเป๋าไปไหนแล้วคะมีเธอขโมยเราไปไหนแล้วลูกมีพกไว้ในกระเป๋าก็สามารถใช้งานได้ง่ายนะคะมี30แผ่นอยู่ในนี้นะนี่เลยนะคะ
ค่ะ อันนี้ใช้เช็ดจมูกน้ำมูกได้หมดเลยนะคะ
เฮ้ย นี่ไงเช็ดปากหน้าเท้าน้ำมูก
เช็ดของเล่นน้องก็ได้ใช่
อ๋อลูกใครป่วยช่วงป่วยก็ได้ไม่ต้องใช้ทิชชู่ธรรมดานี้มันก็อ่อนโยนต่อเด็กนะคะสำหรับอันนี้แล้วก็เขาบอกว่าเหนียวทนทาน
อ่า มีคนบอกว่าผ้าอ้อมโมบี้ number one
ก็คือเหมือนผ้าคล้ายๆแบบทิชชู่เปียกอะเนาะแต่เป็นแบบแห้ง
เอาไปทำเป็นทิชชู่เปียกเองได้ด้วยค่ะ
อ๋อก็คือใส่น้ำไปอะไร
อืม
ใช่แบบ
อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ไปใส่น้ำมาสาว เฮ้ยให้ป้าไปสิเราจะไปทำไมอะลูก แม่หนูไปไหนแล้วลูก มีเธอกินชิชชู่ ชิชชู่อ่อนโยนกินได้เดี๋ยวพี่พีกินให้ดู
ใช่ค่ะ
พีทอ่อนโยนไหม
ไม่แต่เมื่อกี้ที่คิดอยู่ในใจอะว่า
อะ ถ้ามีเธอกินได้พี่ก็กินได้ ไหนอะป้อนป้าดิ
ไม่แต่ว่าใช้เช็ดปากได้เลยนะครับ ใช้เช็ดอะไรก็ได้เพราะว่ามันบริสุทธิ์มาก
อันไหนป้าผมเช็ดปากให้
อืม
ไหนคะ ผมพี่แอบตัดผมตอนไหนเนี่ย
เมื่อวาน
นี่ไงผมยังติดตรงผมง่าย
เธอเอาไว้ลองหลายๆแผ่น
อันนี้
<laughs> ดูมีเธอ
พี่
ต้องวางไปแล้ว
อันนี้เป็นทิชชู่แห้งใช่ไหมมันสามารถแบบพี่เอาไปจุ่มนงจุ่มน้ำมันก็ยังนี่ไม่ขาด
อ่า
วิแก้วดีมากเลยนะ
ก็คือใช้แทนแบบ
จริง
แก้วเขาล็อกนี่เอียงกล้องมานิดนึงนิดนึงนี่แก้วมันล็อกเห็นปะ
เนี่ย
เอียงจริงกล้องนี่มันล็อกให้โต๊ะกับเด็กอย่างนี้ดีมากแก้วคือ
ๆมียางกันลื่น
นี่
ควรมีสุดๆนะคะสำหรับแก้วนี่เห็นไหม
เห็นไหมคะเป็นอย่างนี้
แต่แก้วไม่ขายเนาะแก้วให้ไปในเซ็ตแปรงสีฟัน
อ่ะพี่บุ๋ม
ถูกต้องค่ะ
นี่
จะบอกว่าจริงๆนะครับตอนที่เราเด็กๆเนาะเราเริ่มเข้าโรงเรียนได้อะ
ดูดิ ดูเนื้อเขา
โรงเรียนอนุบาลอะ สิ่งที่จะอวดเพื่อนได้ดีที่สุด
คือแก
คือแปรงสีฟันยาสีฟันและแก้วน้ำนะครับ
อ่า
ตอนกลางวันน่ะจำได้ว่ากินข้าวเสร็จถ้าจะไม่ผิดก่อนนอนกลางวันเขาจะให้เด็กทุกคนถือแก้วไปแปรงฟัน
ใช่
ใช่ไหม
ใช
แล้วถ้าแก้วเรามีลายอะไรอย่างเงี้ย
่
เราก็จะเด่นเกินหน้าเกินตาเพื่อนร่วมชั้นนะครับ
ให้ยิ้มแก้ว
ก็ได้อวด
เลิกแบกไป
เขายิ้ม
ด้วยได้อวด
เลย
ซึ่ง
เพื่อน
แล้วเราไปอวดเลยว่าแก้วเรามียางกันลื่นด้วย
ถ้าเราได้แก้วแบบ
โอ๊ยโอ๊ย
คือถ้าเราได้แก้วแบบที่บ้านไปที่เป็นพลาสติกขุ่นๆสีน้ำตาลน้ำตาลดำๆแบบที่เขาชอบใช้กันในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ลูกเราก็อาจจะสู้เพื่อนไม่ได้นะครับแต่ว่าอันนี้มีลายน่ารักด้วยแถมให้ไปกับแปรงสีฟัน และสำคัญที่สุดคือยาสีฟันเด็กคือกลิ่นมันถูกต้องมาก
ยาสีฟันนะ กลิ่นเป็นไงคะพี่พีท
No no
พี่พีต้องลองชิมค่ะเด็กกินได้พี่พีก็ต้องทานได้
จริงๆจำได้ว่า
กลิ่นแบบองุ่นเคียวโฮ
ยาสีฟันเด็กอ่ะอร่อยทุก
นี่แล้วมีคนบอกว่าแล้วเพื่อนก็จะขโมยแก้วเราและเอาไปซ่อนเพราะว่าแก้วเราสวยจัด
รส ใช่ไหม ใช่
ดี
จริงๆหอมมากยังกับเยลลี่องุ่น
อันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าน้องใช้แปรงได้ตั้งแต่ฟันซี่แรกเลยก็คือ6 เดือนก็แปรงได้แล้ว
ใช่
แปรงแห้งได้เลย
ไม่เอาค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่เอาค่ะ
อย่างคุณหมอ
แล้วกลืนลงไปเลยเหรอครับ
ไม่เอาค่ะ
ฟลูออ
ไม่เอานะคะ
ไรด์ ฟลูออไรด์ฟลูออไรด์
ป้างอย่ากินแบบนั้น
พี่พีท
1,000ฟลูออไรด์1,000 ppm นะคะก็คือใช้ได้เลยตั้งแต่เด็กแบบว่า6
ยัง
อะไร
เดือน
อะไร MM นะ
ตอนนี้เป็นตะกร้าที่ปักหมุดไว้อยู่นะคะ
ppm ค่ะเพราะว่าเป็นแบบหมอเวลาไปหาหมอหมอจะบอกว่าต้องเลือกแบบว่า1,000 ppm เพื่อแบบว่า
อืม
ถ้าไม่ต้องใช้แปรงอย่างเด็กอย่างเงี้ยก็สามารถแบบว่าเอาป้ายแล้วก็ทาไปที่ฟันได้เลยแบบให้โดนที่เหงือกอะไรอย่างเงี้ยได้
แต่มันอร่อยมากเลยนะ
หมอนมาหมอนไหนหมอนไหนมาไว้นี่เลย
เพิ่งรู้เลยเนี่ย
มีราคาแยก เดี๋ยวขยับ
ใช่
ยาสีฟันมีราคาแยกนะครับมีราคาแยกเนาะ
มีตะกร้าแยกด้วยค่ะเพื่อนๆไปกดได้
ค่ะ
เป็นกลิ่นองุ่นเคียวโฮนะครับ
นี่เป็นตะกร้าที่ปักหมุดอยู่ตอนนี้เลยค่ะ69 บาท
69 บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ
จะบอกว่า เขาไม่มีน้ำตาลนะครับแล้วก็เป็น food grade gluten free แล้วก็
กลืนเด็กสามารถกลืนได้เลย
ไม่มีพาราเบน กลืนได้เลย แต่ว่า
แกะแปรงออกมาดูก็ได้นะดูของ
ชิมได้ชิมได้ชิมได้
พี่พีทแกะแปรงออกมาดูได้เลยนะคะ
แกะเลย เราลองแปรงให้มีเธอกันไหม
ขออนุญาตยังป้างจะมาแปรงฟันเด็ก มี
ให้แกะ
พี่พีเรา
เธอ
ให้เขาดู
ลองขออนุญาตมีเธอได้ไหม
มีเธอ
มีจะแปรงฟันได้ไหมคะ
มีฟันสองซี่แรกแบบขึ้นไม่ครบ ลุงพี่
แบบขึ้นไม่ครบ
ทาได้
ขอแปรงฟันได้ไหมคะ
ทาได้ทาได้
ขอแปรงฟันให้ได้ไหมคะ
ทาได้
เออได้เขายิ้มแล้วพี่พีทเขาโอเค โอเค
ไปล้างแปรงให้เรียบร้อยก่อนค่ะ
มือสิ